วันนี้เดี๋ยวจะให้ดูโรงตากถ่านของเรา เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมผมถึงทำแบบอ่าแบบนี้ เป็นเหมือนโรงเรือนสำหรับอ่าปลูกพืชนะปลูกพืชปลูกผักไปว่าไปไม่ใช้ผ้ายางคลุมนะครับผมทำไมทำไมไม่เปิดโล่งตอนกลางวันมันจะได้แห้งไวอย่างนี้เนาะคือตัวถ่านเนี่ยมันจะมีความชื้นความชื้นอยู่ในตัวก่อนช่วงเราอัดออกมาแรกครับมีความชื้นอยู่ ทีเนี้ยเราต้องเราต้องไม่ทำให้มันแบบเจอความร้อนแบบโดยตรง หลังจากที่ออกจากเครื่องมา ไม่งั้นความร้อนที่สูงมากจะทำให้ถ่านแตกอย่างนี้ แต่ถามว่ามีผลอะไรไหมก็ใช้งานได้ปกติครับไม่มีอะไรแต่แค่มันไม่สวยแค่นั้นเองเพราะว่าลูกค้าบางคนเนี่ยต้องการความสวยงามอยู่ คือถึงเขาไม่จะไม่ต้องการเนี่ย คือหน้าตามันอ่ะมันเป็นส่วนสำคัญนะครับผมยังไงลูกค้าก็ต้องเลือกสิ่งที่ดูดีกว่าแน่นอนให้มันถึงแตกก็คือถ่านอัดออกมาเนี่ยมันมีความชื้นมีความชื้นในตัว พอมันเดินความโดนความร้อนเยอะๆเนี่ย น้ำที่อยู่ในถ่านเนี่ยมันก็จะดันออกมา เมื่อมันหาทางออกไม่ได้มันก็จะพยายามดันออกมาจนแบบว่าเหมือนแบกออกมาฮะเนี่ยเกิดรอยเกิดช่องอย่างเงี้ย เหมือนอะไรก็ตามที่มันเย็นๆอยู่แล้วไปถูกความร้อนอ่ะ เหมือนเราใส่แก้วน้ำเนาะแก้วน้ำที่มันเย็นๆอยู่แก้วน้ำที่ใส่น้ำเย็นเราเทออกทันทีแล้วก็ไปใส่น้ำร้อนแก้วจะแตกฮะ อย่างนั้นเลย ก็คืออุณหภูมิมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเร็วเกินไปเพราะฉะนั้นการทำหลังคาอย่างเงี้ยจะช่วย ลด ความร้อนที่มาปะทะกับถ่านนะครับไม่ให้มันแรงเกินไปแต่ว่าในห้องเนี่ย ข้อดีก็คือถึงจะไม่โดนแดดตรงๆแรงๆเนี่ย แต่ว่าห้องเนี่ยจะจะเก็บอุณหภูมิได้สูงมากเพราะว่าความร้อนจาก ด้านนอกที่เข้ามาด้านในเนี่ยมันจะค่อยสะสมขึ้นเรื่อยๆ มันจะไม่ระเหยไปไหนเพราะว่าหนึ่งเราจะมีหลังคาและเนี่ยเราจะม้วนข้างเลยอ่าทุกฝั่งเลยฮะแล้วก็จะมีทางออกอยู่ทางเดียวคือทางโน้นก็คือให้มันระบายออก ให้มันระบายออกได้ด้วยถ้าระบายออกไปได้ความชื้นจะสะสมภายในห้อง อ่าห้องตากถ่านนะครับผมส่วนการเรียงถ่านก็ขึ้นอยู่กับฤดูกาลนะครับถ้าช่วงในฝนตกเราก็จะเรียงถ่านประมาณนี้ ถ้าวันไหนแดดดีเราเทกันอย่างนี้ได้เลยนะครับผมคือความร้อนมันจะเข้าถึงนะฮะแต่ถ้าเราวันไหนฝนตกอากาศชื้นๆเนี่ยถ้าเราวางทับกันเงี้ย ความร้อนพอความร้อนเข้าไปถึงด้านข้างล่างเนี่ย มันจะสะสมความชื้นและเกิดเป็นเชื้อราขึ้นมาฮะดังนั้นการตากถ่าน ตากได้ไหมตากแบบเปิดไล่ไหมตากได้นะครับผม ตากได้อยู่ แต่ผมทำเนี่ยคือ save save ไว้ก่อนดีกว่า แล้วก็กลางคืนเนี่ยถ้าเราไม่ใส่ไอ้ผ้ายางตัวเนี้ย ช่วงกลางคืนดึกๆอ่ะมันจะมีหมอกเนี่ยลงมาถ่านอีกทำให้ถ่านเกิดความชื้นอีกนะฮะแต่การตากแดดส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยแตกหรอกครับนอกจากว่ามันมันจะอัดเราจะอัดชื้นมากๆอัดชื้นมากจริงๆมันจะมีอาการแตกขึ้นมานะฮะ เพราะ บางทีถ้าเราอัดชื้นจริงๆเนี่ยต่อให้มีหลังคาอย่างนี้ก็ช่าง เอามาตากอย่างเงี้ยยังไงก็แตกเหมือนเดิม นะฮะ คือที่ผมเอาหลักๆเลยคือกันฝน กันหมอก กันลมนะ ลมแต่ดีฮะแต่ว่ามันพัดมันชอบพัดพวกฝุ่นพวกใบไม้มาด้วยก็คุยกันประมาณนี้ฮะเดี๋ยวมีอะไรก็จะมาแบ่งปันข้อมูลกันให้ได้รับรู้นะครับผม ขอบคุณครับ